ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที e-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
พุทธศาสนิกชนชาวกาญจนบุรีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันมาฆบูชา วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่วัดสิริกาญจนาราม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พระเทพเมธาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ธรรมยุทธ และเจ้าอาวาสวัดสิริกาญจนาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แก่พระสงฆ์และแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมพิธี คณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชา เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและร่วมใจประพฤติปฏิบัติตนบำเพ็ญกุศลรักษาศีลละเว้นอบายมุขทั้งปวงรวมถึงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ดีงามและยังเป็นการร่วมการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับชาติไทยให้สืบไปวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่มีการประชุมสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพุทธศาสนาที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาตและเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์สาวกเป็นครั้งแรกณเวฬุวันวิหารเมืองราชคฤห์เพื่อให้พระสงฆ์นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อจะยังพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกทั้งวันมาฆบูชายังเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นสี่ประการคือมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายณวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธเพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหกพระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าคือเอหิภิกขุอุปสัมปทา สำหรับหลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติคือ โอวาทปาติโมกข์เป็นหลักคำสอนที่สำคัญของพระพุทธศาสนา เพื่อสู่ความหลุดพ้น ประกอบด้วยหลักการ สาม อุดมการณ์ สี่ และวิธีการ หก ได้แก่ หลักการ สาม คือ หลักคำสอนที่ควรปฏิบัติคือ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้ผ่องใส อุดมการณ์ สี่ คือ ความอดทนอดกลั้น ความไม่เบียดเบียน ความสงบและนิพพาน วิธีการ หก คือ ไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้าย สำรวมในปาติโมกข์ รู้จักประมาณ อยู่ในสถานที่สงัดและฝึกจิตใจให้สงบ ส่วนในช่วงค่ำจะมีพิธีเวียนเทียน โดยพุทธศาสนิกชนสามารถไปร่วมพิธีในวัดกลางของจังหวัด และวัดในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
สรณังคัจฉามิ โดติยามปิธัม ปูเรนติสาคารัง ยังอุปกัปปติ อิชิตโต สัพเพปุเรเตภวัตวันตรายโย สุขี วัฏันติ
วัดสิริกาญจนารามจัดพิธีสมโภชฉัตรรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นการค้นพบรอยพระพุทธบาทครั้งสำคัญพร้อมเปิดให้ประชาชนได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่วัดสิริกาญจนาราม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พระเทพเมธาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ธรรมยุทธและเจ้าอาวาสวัดสิริกาญจนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสในงานสมโภชฉัตรรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์จังหวัดกาญจนบุรีในวันมาฆบูชาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากวัดสิริกาญจนารามจัดพิธีสมโภชฉัตรรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์จังหวัดกาญจนบุรีในวันมาฆบูชาจากการค้นพบรอยพระพุทธบาทครั้งสำคัญคือรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์ที่วัดสิริกาญจนารามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์เคยเสด็จประพาสมาที่รอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์แห่งนี้พร้อมทรงจารึกพระปรมาภิไธยณบริเวณรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์อีกทั้งมีการบันทึกเหตุการณ์นี้ในพระราชนิพนธ์ความเป็นมารอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าสองรอยรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์มีความอัศจรรย์คือรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์อยู่บนภูเขาที่มีน้ำผุดขึ้นมาตลอดโดยการเดินทางขึ้นภูเขาจะต้องเดินขึ้นบันไดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดขั้นทั้งนี้ได้มีพิธีบวงสรวงสมโภชฉัตรรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์พิธีหล่อสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมเนื้อทองคำสี่องค์เพื่อนำไปประดิษฐานบรรจุในพระธาตุพนมจำลองณยอดมณฑปหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และยกฉัตรครอบรอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์ซึ่งทางวัดได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมในการประกอบพิธีอีกทั้งยังได้เปิดให้กราบสักการะบูชารอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดียิ่งสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย
สักครู่นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแถลงข่าวการจับกุมขยายผลผู้ขนแรงงานต่างด้าวได้แปดคนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมกองกำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวจากขบวนการขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยมีพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรไซโยกผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิร่วมแถลงข่าวด้วยพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้สั่งการให้สืบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการนำพาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ที่ยังไม่ถูกจับกุมโดยทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลให้ถึงผู้สั่งการผู้ว่าจ้างผู้ช่วยเหลือและผู้ร่วมขบวนการเกี่ยวกับการลักลอบนำพาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สามารถออกหมายจับได้แปดคนประกอบด้วยนายอวิรุธอินนานิสา นายปิยะจันทร์สว่าง นายประมวลแช่มประสบ นายลีไม่มีนามสกุล นายสายันขันติธีรวสันต์ นายโสภาหรือเสือโพธิกัลยา นายบัญชาหรือโกสังขานวม นายสำเริงหรือเริงจันทร์สว่าง นายสัญชัยหรือโต้เกตการุณการ และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายคือ ร้อยตำรวจตรีชาญเขียวขาวเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปิล็อกอำเภอทองผาภูมิดาบตำรวจประพัฒน์พันธุบุญเลิศเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายขณะนี้ได้ทำการติดต่อเข้ามอบตัวส่วนพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับขบวนการขนแรงงานต่างด้าวโดยแจ้งเวลาการทำงานของเจ้าหน้าที่และบอกเส้นทางที่ไม่มีด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ให้ขบวนการขนแรงงานต่างด้าวทราบโดยได้ค่าจ้างเมื่อขบวนการขนแรงงานต่างด้าวถึงที่หมายก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนาย
นะครับ คือจับกุมเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายน นะครับ กลุ่มของนายอวิวุฒิอินทพิสา นะครับ จับกุมแล้วเราขยาย เครือข่าย
รายงานเตรียมจากปุ๊บอันนี้รับโทรศัพท์แล้วก็แล้วทำยังไงมันถึงจะผ่านไปได้ครับ
ในส่วนของการผ่านด่านคือคนที่รับแรงงานต่างด้าวมานะครับก็ประสานกับเขาว่าผู้ที่มีหน้าที่ณตรงนั้น ก็จะรู้ช่องว่างตรงไหนก็อาศัยช่องว่างตรงนั้นผ่านด่านไป
สองวันกองกำลังสุรศรีจับแรงงานเถื่อนข้ามแดนได้ สองร้อยหกสิบสี่ คน ผู้นำพาอีก สี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพื่อปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลพลตรีบรรยงทองน่วม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า กองกำลังสุรศรีจึงให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยในห้วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองกำลังสุรศรีโดยชุดเฉพาะกิจลาดย่าได้รับการแจ้งข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่และชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีว่าจะมีขบวนการนำพาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจึงได้ทำการสนธิกำลังลาดตระเวนซุ่มตรวจจุดตรวจร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีสถานีตำรวจภูธรฝ่ายปกครองและสาธารณสุขทำการจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน แปด ครั้งผู้หลบหนีเข้าเมืองจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ คนเป็นชาย หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนหญิง หนึ่งร้อยแปด คนและผู้ให้การช่วยเหลือซ่อนเร้นนำพาเป็นชายจำนวน สี่ คนจากการซักถามได้ข้อมูลว่าเสียค่าใช้จ่ายรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคนทั้งหมดเดินทางมาจากเมาะลำไยย่างกุ้งพะโคยะไข่ประเทศเมียนมาโดยจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดระยองกาญจนบุรีและกรุงเทพมหานครทางหน่วยได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิขั้นต้นไม่พบผู้มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับข้อมูลการจับกุมเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้ในพื้นที่บ้านหนองปลาปล้อง หมู่ที่ หก ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค ได้จำนวน ยี่สิบแปด คน เป็นชาย สี่ คน หญิง สิบสี่ คน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจับกุมได้ในพื้นที่บ้านวังน้ำเขียว หมู่ที่ ห้า ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค จำนวน หก คน เป็นชาย ห้า หญิง หนึ่ง เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จับกุมได้พื้นที่บ้านบองตีล่างหมู่ที่ สอง บ้านบองตี อำเภอไทรโยค จำนวน สอง คน เป็นชาย หนึ่ง หญิง หนึ่ง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจับกุมได้ในพื้นที่บ้านบ้องตีล่างหมู่ที่ สอง ตำบลบ้องตี อำเภอไทรโยค ได้จำนวน หนึ่ง คน เป็นชาย และผู้นำพาเป็นชาย หนึ่ง คน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจับกุมได้ในพื้นที่บ้านใหม่ ห้วยน้ำขาว หมู่ที่ สิบห้า ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง กาญจนบุรีได้จำนวน สี่สิบเจ็ด คน เป็นชาย ยี่สิบเจ็ด คน หญิง ยี่สิบ คน และผู้นำพาเป็นชาย หนึ่ง คน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจับกุมได้ในพื้นที่ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค ได้จำนวน แปดสิบเก้า คน เป็นชาย ห้าสิบหก คน หญิง สามสิบสาม คน และผู้นำพาเป็นชายจำนวน สอง คน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจับกุมได้ในพื้นที่บ้านหินสี หมู่ที่ สิบสอง ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จำนวน สามสิบ คน เป็นชาย ยี่สิบเอ็ด คน หญิง เก้า คน และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีจับกุมได้ในพื้นที่บ้านท่าขนุน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จำนวน หกสิบเอ็ด คน เป็นชาย สามสิบเอ็ด คน หญิง สามสิบ คน
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที อี Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
จังหวัดกาญจนบุรีส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการลดความเหลื่อมล้ำและความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมสนองนโยบายรัฐบาลภายใต้แนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายบรรณรัตน์เก่งกสิกิจพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้พิการเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเพื่อให้คนพิการได้ทราบถึงนโยบายมาตรการแนวทางของภาครัฐในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการและส่งเสริมความเป็นธรรมเสมอภาคเท่าเทียมในทุกภาคส่วนของสังคมส่งเสริมให้คนพิการได้แสดงศักยภาพและการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆในสังคมได้อย่างเสมอภาคกับคนทั่วไป ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างเจตคติเชิงสร้างสรรค์ของคนพิการ ครอบครัวคนพิการและสังคมที่มีต่อคนพิการและความพิการ ซึ่งจะส่งผลให้คนพิการได้รับโอกาสทางสังคมอย่างเท่าเทียม ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมสิทธิ โอกาส และความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมของคนพิการ ภายใต้แนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยชมฉายวิดีทัศน์ การกล่าวปราศัยเนื่องในวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนายกรัฐมนตรี การแสดงของเด็กพิการ การแสดงวงดนตรีของคนพิการ เวทีอภิปรายหัวข้อ คนพิการร่วมนำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้า สู่โลกใหม่หลังโควิด สิบเก้า อย่างยั่งยืน และเชิดชูเกียรติแก่ผู้พิการ โดยมีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้กับคนพิการต้นแบบให้กับนางสาวรุ่งนภา ท่านกเอี้ยงซึ่งเป็นผู้พิการที่ได้รับการคัดเลือกในประเภทด้านการเคลื่อนไหว การมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ให้การสนับสนุนงานด้านคนพิการ มอบป้ายสัญลักษณ์ให้กับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งสถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคนจำนวน สามสิบ แห่ง มอบเงินสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ มอบวีลแชร์กับผู้พิการ นอกจากนี้ยังมีการแสดงนิทรรศการและบริการจากหน่วยงานของรัฐ ทั้งการฝึกอาชีพ การให้ความรู้เรื่องการทำใบขับขี่สำหรับคนพิการ การดูแลสุขภาพของคนพิการ กฎหมายการจ้างงานคนพิการตามมาตรา สิทธิคนพิการตามมาตรา สี่สิบ การจับสลากแจกของรางวัล และการแสดงผลงานขององค์กรคนพิการจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย ชาวบ้านแห่ขอโชคตะเคียนทองคู่อายุกว่า สองร้อย ปีหลังพบโผล่ขึ้นจากแม่น้ำแม่กลอง ที่บริเวณท่าน้ำวัดบ้านทองท่าล้อ ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการวัดบอกชาวบ้าน ลงหาปลาพบมานานแต่ยังไม่ได้ฤกษ์ เพิ่งมาได้ฤกษ์จึงนำต้นตะเคียนทั้งสองขึ้นจากน้ำ ส่วนชื่อมีพระได้บอกตามความเชื่อที่ได้นิมิตว่าตะเคียนทั้งสองเป็นแม่ลูกกันวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้ลงพื้นที่วัดบ้านทองท่าล้อ ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ภายหลังทราบข่าวพบต้นตะเคียนทองคู่ขนาดใหญ่ คาดว่าอายุราวกว่า สองร้อย ปี โผล่ขึ้นจากแม่น้ำแม่กลอง บริเวณหาดทราย ท่าน้ำ หน้าวัดบ้านทองท่าล้อ พบชาวบ้านจำนวนมากที่ทราบข่าว ตามความเชื่อถือกระป๋องแป้งฝุ่น มากราบไหว้ก่อนเซ่นด้วยน้ำแดง จากนั้นได้นำแป้งไปโรยทาหาตัวเลขตามความเชื่อและเห็นเลขของแต่ละคนกันไป และที่เร็วมากคือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ ได้นำลอตเตอรี่มาวางจำหน่าย และแต่ละแผงขายดีจนเกลี้ยงแผงไปตามๆกัน ประกอบกับในวันนี้ ทางวัดได้จัดทำบุญวันมาฆบูชา ภายหลังเสร็จสิ้นจากการทำบุญชาวบ้านที่ทราบการพบต้นตะเคียนทองทั้งสองต้น ต่างได้นำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนผ้าสามสีมากราบไหว้สักการะบูชา เชื่อว่าต้นตะเคียนดังกล่าวจะนำโชคลาภมาให้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างแน่นอน โดยภายหลังทราบข่าวว่าพบต้นตะเคียนโผล่ขึ้นจากแม่น้ำแม่กลองผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนและหน่วยปฏิบัติการทางน้ำมูลนิธิพิทักษ์การทีมสายน้ำนำทีมงานลงไปทำการนำต้นตะเคียนทองขึ้นจากน้ำได้สำเร็จโดยต้นตะเคียนทองดังกล่าวคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณกว่าสองร้อยปีซึ่งตะเคียนทองต้นแรกมีความยาวสิบเจ็ดเมตรวัดรอบต้นสามร้อยสี่สิบเซนติเมตรส่วนตะเคียนทองต้นที่สองมีความยาวสิบหกเมตรวัดรอบต้นสองร้อยเก้าสิบเซนติเมตรมีน้ำหนักต้นละประมาณสิบตันนอกจากนี้ชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญและมากราบไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทองคู่ยังให้ความสนใจกับเลขรถบรรทุกสิบแปดล้อที่บรรทุกต้นตะเคียนขึ้นมาได้แก่หมายเลขทะเบียนแปดแปดสามและรถเครนสองคันคันแรกหมายเลขทะเบียนเจ็ดสอง สองห้าห้าศูนย์รถเครนคันที่สองทะเบียนหกสี่ หกสี่หกเก้าโดยเชื่อว่าน่าจะเป็นเลขมงคลนำโชคมาให้ในครั้งนี้ส่วนชาวบ้านเป็นหญิงชาวเมียนมาซึ่งทำงานอยู่ในโรงสีข้าวตรงข้ามวัดบ้านทองหรือวัดท่าล้อหลังเลิกงานได้เดินทางไปกราบไหว้พร้อมน้ำแดงแป้งฝุ่นนำไปทาต้นตะเคียนทั้งสองต้นโดยทาต้นแม่ชื่อแม่สุวรรณเห็นเลขชัดเจนคือสามเจ็ดเจ็ดสามหญิงชาวเมียนมาเจ้าตัวบอกว่าดีใจมากคิดว่าต้องโชคดีแน่นอนก่อนได้เดินไปหาซื้อสลากรัฐบาลแถวนั้นได้ไปหลายใบก่อนเดินกลับไปที่พักทันทีสำหรับร้อยโทอำนาจสมรูปหนึ่งในคณะกรรมการของวัดบ้านทองท่าล้อได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงก่อนตรุษจีนได้มีชาวบ้านที่ดำหาปลาได้บอกว่าพบต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำจึงได้แจ้งกับทางป่าไม้ให้เข้ามาดูและทางป่าไม้ได้ทำการตรวจยึดไม้ทั้งสองต้นทางคณะกรรมการวัดจึงได้ปรึกษากับทางเจ้าอาวาสในการดำเนินการกับต้นตะเคียนทั้งสองต้นโดยทางป่าไม้ได้แจ้งว่าได้นำไม้ทั้งสองต้นนี้มาฝากไว้กับทางวัดท่าล้อจึงได้ประสานขอการนำไม้ทั้งสองต้นขึ้นจากน้ำโดยก่อนตรุษจีนได้ทำการนำไม้ขึ้นแต่เกิดขัดข้องจึงได้ดูฤกษ์อีกครั้งโดยวันที่สิบห้าที่ผ่านมาฤกษ์ดีตลอดทั้งวันจึงได้ทำการเคลื่อนย้ายไม้ทั้งสองต้นโดยประสานไปยังหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือมีทั้งค่าใช้จ่ายบางส่วนและที่ฟรีบางส่วนซึ่งไม้ทั้งสองต้นมีขนาดใหญ่มากในอดีตบริเวณดังกล่าวเป็นป่าทึบเนื่องจากอดีตไม่มีเขื่อนจนมามีเขื่อนมาสร้างไม้ดังกล่าวน่าจะจมในน้ำแล้วไหลมาตามลำน้ำมาหยุดอยู่ตรงนี้และกิ่งที่ถูกเลื่อยไปนั้นตามการดูแล้วเป็นการใช้เลื่อยยนต์แล้วนำไปใช้ประโยชน์แล้วบางส่วนด้วยจากนั้นมาเมื่อเกิดน้ำท่วมไม้ทั้งสองต้นจึงจมอยู่ในน้ำก็คาดว่าหลังจากนี้จะมีผู้ใจบุญมาช่วยทำสิ่งปลูกสร้างเพื่อปิดคลุมไม้ทั้งสองต้นนี้ต่อไปสำหรับไวยาวัจกรวัดท่าล้อแจ้งว่าทางเจ้าอาวาสแจ้งให้ตนดูแลต้นไม้ทั้งสองต้นทั้งป่าไม้และที่สถานีตำรวจภูธรท่าม่วงอย่างถูกต้องและไวยาวัจกรยังกล่าวย้ำว่าขอร้องประชาชนที่มากราบไหว้ตามความเชื่อขอร้องอย่าได้ไปงัดหรือทำลายเนื่องจากเป็นไม้ของกลางและต้องการให้ไม้ทั้งสองต้นนี้อยู่สมบูรณ์มากที่สุดแต่การใช้แป้งหรือแสงไฟโทรศัพท์ส่องถ่ายได้นั้นไม่เป็นไรไม้ตะเคียนทั้งสองต้นคิดว่าน่าจะต้องการขึ้นที่วัดท่าล้อดูจากก่อนน้ำขึ้นไม้ขึ้นได้เกิดปรากฏการณ์จากธรรมชาติเกิดฝนตกหนักแล้วหยุดจึงฝากเชิญชวนประชาชนมากราบไหว้ได้ตลอดงวดนี้ไม่ทันไม่เป็นไร งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ ท่านมาท่านมีโชคก็ขอให้กลับมาช่วยบูรณะสร้างสิ่งปกคลุมเจ้าแม่ทั้งสองด้วยสำหรับชื่อของเจ้าแม่ทั้งสองคือมีพระในวัดท่านได้สื่อเป็นนิมิตกับเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองต้นนี้แต่ก็เป็นความเชื่อไม่ได้ว่าการใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรคาดว่าต้นเจ้าแม่ทั้งสองคือเป็นแม่ลูกกันเมื่อต้นแม่ไม่ยอมไปต้นลูกก็ไม่ยอมไปด้วยส่วนตัวเลขมีอยู่มากเลยโดยที่บวงสรวงต้นแม่แปดสามต้นลูกเก้าหกหนึ่งแต่เรื่องนี้เป็นความเชื่อไม่ได้ใบ้หวยไวยาวัจกรกล่าวทิ้งท้าย
สามค่ะ สามเจ็ดเจ็ดสามค่ะ
ชัดไหมครับ
ชัดค่ะชัด ชัดเลยค่ะ หรือ หรือเอาแมทมา
ทุ่มเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงสีท่านเราค่ะ
อยู่อ๋อลงสีท่าล้อ
ค่ะ ดีใจค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้เขาน่าจะดีใจมากกว่านี้ค่ะ
เต็มที่
เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังยึดซากหนังเสือหกผืนกลางรีสอร์ทสังขละบุรีเตรียมส่งพิสูจน์ ดี เอ็น เอ และลายเสือศูนย์นิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าพร้อมทั้งซากของสัตว์ป่าคุ้มครองอีกหลายรายการนายนาวีช้างพิโรมหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหนึ่งสามหกสองสำนักงานป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟฟ้าเปิดเผยว่าตามที่ชุดเหยี่ยวดงได้รับการประสานจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพบว่ามีขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาติทางภาคตะวันตกของประเทศไทยและสืบทราบว่าจะนัดรับส่งสินค้าสัตว์ป่าบริเวณรีสอร์ทใกล้แนวตะเข็บชายแดนในท้องที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีโดยเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยกองกำกับการสามและกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชุดปฏิบัติการปราบปรามการกระทำความผิดด้านสัตว์ป่าและพืชป่าชุดเหยี่ยวดงชุดปฏิบัติการพิเศษหนึ่งสามหกสองสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าด้านตรวจสัตว์ป่ากาญจนบุรีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามเจ็ดและสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีได้ร่วมกันวางแผนตรวจสอบและจับกุมผู้ต้องหาสามคนคือ นายไมตรีขอสงวนนามสกุลอายุสามสิบเก้าปีนายดวงดีขอสงวนนามสกุลอายุสามสิบสองปีและนายเทวินชาวพม่าเชื้อสายมอญอายุสี่สิบสี่ปีตรวจยึดสัตว์ป่าคุ้มครองและซากของสัตว์ป่าคุ้มครองได้แก่ลูกแมวดาวหรือแมวแก้วจำนวนสามตัวหนังเสือโคร่งจำนวนหนึ่งผืนหนังเสือลายเมฆจำนวนสามผืนหนังเสือดาวหรือเสือดำจำนวนสองผืนรวมสัตว์ป่าคุ้มครองและซากสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งสิ้นจำนวนสี่ชนิดสามตัวหกซากพร้อมอุปกรณ์การกระทำผิดกล่องกระดาษจำนวนหนึ่งกล่องตะกร้าพลาสติกจำนวนหนึ่งใบและโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo จำนวนหนึ่งเครื่องรวมราคาประเมินของกลางและอุปกรณ์การกระทำผิดจำนวนทั้งสิ้น สองล้านสองแแสนเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบหลักฐานการได้มาของสัตว์ป่าดังกล่าวผู้ต้องหาทั้งสามคนสารภาพว่าสัตว์ป่าคุ้มครองและซากของสัตว์ป่าคุ้มครองดังกล่าวไม่มีหลักฐานการได้มาของทางราชการแต่อย่างใดโดยนายไมตรีรับว่าสัตว์ป่าคุ้มครองและซากของสัตว์ป่าคุ้มครองที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบเป็นของตนเองที่จัดหามาเพื่อขายผู้ที่ติดต่อขอซื้อซึ่งนำมาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยมีนายดวงดีซึ่งเป็นลูกจ้างได้ตามมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีและเข้าพักในห้องที่พบสัตว์ป่าคุ้มครองและซากของสัตว์ป่าคุ้มครองของกลางโดยพักอาศัยร่วมกับนายเทวินชาวพม่าเชื้อสายมอญเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันพิจารณาแล้วจึงมีความเห็นร่วมกันว่าการกระทำดังกล่าวของนายไมตรีนายดวงดีและนายเทวินกรณีร่วมกันครอบครองและร่วมกันค้าสัตว์ป่าคุ้มครองและซากสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดซากหนังเสือโคร่งจำนวนหนึ่งผืนหนังเสือลายเมฆจำนวนสามผืนหนังเสือดาวหรือเสือดำจำนวนสองผืนและลูกแมวดาวหรือแมวแก้วจำนวนสามตัวพร้อมอุปกรณ์การกระทำผิดดังกล่าวข้างต้นมีความผิดดังนี้หนึ่งมาตราสิบเจ็ดฐานมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีมีอัตราโทษตามมาตราเก้าสิบสองจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสองมาตรายี่สิบเก้าฐานค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอัตราโทษตามมาตราแปดสิบเก้าจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับประกอบมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกแห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม สำหรับนายเทวินชาวพม่าเชื้อสายมอญเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนั้นควบคุมตัวทั้งสามคนพร้อมตรวจยึดสัตว์ป่าคุ้มครองและซากสัตว์ป่าคุ้มครองดังกล่าวข้างต้นพร้อมอุปกรณ์การกระทำผิดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยมอบให้พันตำรวจโทประทีปชูศรีรองผู้กำกับการห้าบกพทสเป็นผู้กล่าวโทษและดาบตำรวจพนมแทนหารผู้บังคับหมู่กกสามบกปทสบชกเป็นพยานในคดีโดยขอความเห็นชอบจากพนักงานสอบสวนขอรับของกลางได้แก่ซากสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดซากหนังเสือโคร่งจำนวนหนึ่งผืนหนังเสือลายเมฆจำนวนสามผืนหนังเสือดาวหรือเสือดำจำนวนสองผืนรวมสามชนิดหกซากให้ชุดปฏิบัติการปราบปรามการกระทำความผิดด้านสัตว์ป่าและพืชป่าชุดเหยี่ยวดงรับไปส่งมอบให้นิติวิทยาศาสตร์สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดลูกแมวดาวหรือแมวแก้วจำนวนสามตัวและอุปกรณ์ในการกระทำผิดกล่องกระดาษจำนวนหนึ่งกล่องตะกร้าจำนวนหนึ่งใบรับไปส่งมอบให้กลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดูแลและเก็บรักษาจนกว่าคดีจะถึงที่สุดต่อไปโดยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะนำซากเสือโคร่งที่ตรวจยึดได้ไปตรวจสอบลายเสือและ ดี เอ็น เอ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเสือโคร่งในกรงเลี้ยงหรือในพื้นที่อนุรักษ์ว่าซากเสือดังกล่าวอยู่ในประเทศไทยหรือไม่อย่างไรต่อไป
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดยคุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก